พระอนุรุทธเถระ ผู้มีจักษุทิพย์
อานิสงส์การจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้นมีมากมายมหาศาล เป็นบ่อเกิดแห่งทิพยสมบัติ มนุษย์สมบัติ ทำให้ได้สมบัติอย่างยิ่งคือนิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ โอ้ทำทีเดียวนี่ หลุดไปเลยสามอย่างทีเดียว เป็นการบูชาที่มนุษย์ทุกคนควรทำ ควรสั่งสมบุญพิเศษนี้ไว้ จะได้มีชีวิตที่รุ่งเรือง ดังประทีปที่รุ่งโรจน์สว่างไสว คือมีชีวิตที่สว่าง เมื่อไปเกิดในเทวโลกก็จะเป็นเทวดาที่มีทิพจักษุที่พิเศษกว่าเทวดาทั้งหลาย ในชาติที่ได้ออกบวชเมื่อบำเพ็ญสมาธิ ย่อมบรรลุธรรมได้เร็ว และเป็นเหตุ ให้ได้ตาทิพย์ ดังเรื่องของพระอนุรุทธเถระเจ้า ผู้ทรงอภิญญา เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายที่มีทิพจักษุ ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหมดนี้พระอนุรุทธเถระ ท่านจะเป็นผู้เลิศ ทางด้านทิพจักขุ การมองได้ ไกลทีเดียว ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปัทมุตตระ พระอนุรุทธะ ได้เกิดเป็นกุดุมพีคือบุตรของตระกูลใหญ่ มีทรัพย์มาก วันหนึ่งได้ไปฟังธรรมร่วมกับมหาชน นี่เราศึกษาผู้ที่มีทรัพย์มากในยุคนั้น ครั้งนั้นพระปัทมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงแสดงธรรมจบลงแล้ว ได้ทรงสถาปนาพระอรหันต์องค์หนึ่ง ไว้ในตำแหน่งมีจักษุทิพย์เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย กระดุมพีได้เห็นแล้วก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่า ภิกษุนี้มีคุณความดีมาก จนพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่งตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศทางด้านทิพจักษุ แม้ตัวเรา ก็ขออานุภาพแห่งบุญนี้เนี่ยเออแม้ตัวเราก็ ควรจะได้เป็นผู้เลิศด้านทิพจักษุในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอยากได้ คิดอย่างนี้แล้วจึงได้แหวกกลุ่มชนเข้าไปกราบทูลนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์นับแสนรูปเพื่อรับประทานอาหารที่บ้านของตน เขาได้ถวายมหาทานอย่างนั้นติดต่อกันถึงเจ็ดวัน ทีละแสนรูปเจ็ดวันนะ ในวันที่เจ็ดก็ได้ถวายผ้าอย่างดีพร้อมเครื่องเย็บและเครื่องย้อม เพื่อไปทำเป็นจีวร แด่พระปัทมุตตระพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุแสนรูป เห็นไหม ถวายทั้งภัตตาหารถวายทั้งผ้า แล้วก็ตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ก็ทำสักการะบูชาในครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้ประสงค์ทิพยสมบัติหรือมนุษย์สมบัติอื่นใดเลย ไม่ได้ปรารถนาจะไปเป็นเศรษฐีทั้งในมนุษย์และในเทวโลก ไม่มีความปรารถนาเลย แล้วแต่เราจะเอาไปใช้ทางไหนมันจะบึ๊บไปทางนั้น เจ็ดวันก่อนหน้านี้ พระองค์ทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ด้านทิพยจักษุ ขอให้ข้าพระองค์ได้ตำแหน่งผู้เลิศเช่นนั้น ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลเถิดพระเจ้าค่ะ คือขอบุญนี้ ส่งผลให้ข้าพระองค์เลิศด้านทิพยจักขุ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเอาพลังบุญทั้งหมดมารวมเป็นทิพยจักขุ พระปัทมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูในอนาคต เห็นไหมทรงตรวจดู ตรวจดูพอพูด พอกล่าวท่านก็มองมองตามไปเลย มองไปเรื่อย พอสุดเสียง พอสุดก็ ต้องเห็นว่าความปรารถนาของกุดุมพีนี้จะสำเร็จแน่นอน จึงพยากรณ์ว่าในอนาคตอีกแสนกัป จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโคดม ท่านจะได้เป็นผู้เลิศ กว่าภิกษุทั้งหลายด้านทิพยจักษุมีชื่อว่าอนุรุทธะ บอกเสร็จแล้วว่าชื่ออะไร ก็ยังไม่เคยเห็นศาสดาใด นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่จะทำอย่างนี้ แต่ว่าในเทวนิยม จะไม่นิยมในการพยากรณ์อย่างนี้ การต่อมาเมื่อพระปฐมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วมนุษย์และเทวดา ช่วยกันสร้างพระเจดีย์ทอง สูงถึงเจ็ดโยชน์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เขาได้เกิดศรัทธา ปรารถนาจะสั่งสมบุญ กับพระเจดีย์ทองนั้นบ้าง จึงเข้าไปถามพระสงฆ์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้า การทำบุญเพื่อเกิดผลเป็นทิพยจักษุนั้นจะต้องทำอย่างไรครับ ภิกษุสงฆ์ก็ตอบว่าควรบูชาด้วยประทีปนะอุบาสก เมื่อทราบวิธีการแล้วจึงได้ทำประทีปใหญ่หนึ่งพันต้น นำไปตั้งไว้รอบๆเจดีย์ทอง และมีดวงประทีปเล็กๆอีกโอ๊ยตายแล้วเมื่อกี้นี่ก็พันเนี่ยขั้นในระหว่างกลางประทีปก็สองพันนะสิ ใหญ่พันหนึ่งเล็ก อีกพันหนึ่ง จุดบูชาพระเจดีย์ทอง นับรวมกับประทีปที่มหาชนนำมาบูชาก็เป็นประทีปหลายพันดวง เขาได้สั่งสมบุญอย่างอื่นอีกมากมายอย่างอื่นอีกนะไม่ใช่แค่นั้นแล้วก็จบม้วนเดียวจบไม่ อย่างอื่นอีกมากมายจนตลอดชีวิต เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลกนี่คนทำบุญบ่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะ เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลานาน เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลานาน เป็นเทวดาที่มีรัศมีกายรุ่งเรืองสว่างกว่าเทวดาทั้งหลาย ได้เป็นท้าวสักกะจอมเทพเสวยเทวราชสมบัติปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถึงสามสิบครั้ง เมื่อท่องสวรรค์แล้วจนกระทั่งบุญลดหย่อนลงมาเห็นไหมบุญไปใช้ใช้ไปมันหมด ก็น้อยลงไปเรื่อยๆบุญน้อยลงมาขณะบุญน้อยก็ยังได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกถึงยี่สิบแปดครั้ง ดวงพระเนตรของพระเจ้าจักรพรรดิจะมีประสิทธิภาพพิเศษสามารถมองเห็นได้ไกลถึงหนึ่งโยชน์ ในสมัยของพระเจ้าพระนามกัสสปะ เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนช่วยกันสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสำเร็จแล้ว ทำการบูชาพระเจดีย์ โดยการบรรจุถาดสำริดด้วยเนยใส ทำไส้ไว้ตรงกลางจุดบูชาโดยรอบพระเจดีย์ประทีปอีกแล้วเห็นไหมจ๊ะ จุดบูชาพระเจดีย์ประทีปอีกแล้ว ท่านได้เกิดในตระกูลใหญ่มีทรัพย์มากเอามาเกิดอีกแล้ว หลังจากหมดกำลังบุญเป็นพระราชาลดหลั่นลงมาเรื่อยๆตามลำดับ ปรารถนาจะบูชาให้ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษจึงให้ทำถาดสำริดใบใหญ่กว่าถาดทั้งปวง บรรจุเนยใสจนเต็มทำไส้พันไส้ไว้ด้วยโดยรอบ ทำไส้ใหญ่ตรงกลางจุดให้สว่างโพลงขึ้น ทูลถาดนั้นไว้บนศีรษะเดินเวียนรอบพระเจดีย์เป็นพุทธบูชา ชาติสุดท้ายตัดตอนมาเลยได้เกิดเป็นพระโอรส พระเจ้าอาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระนามว่าอนุรุทธะ ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุเรียนกรรมฐานกับพระสารีบุตรเถระแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่ป่าแห่งหนึ่ง เกิดไม่เข้าใจในพระพุทธพจน์บทหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจึงเสด็จไปแสดงธรรมให้ฟัง ทำให้ความปรารถนาในใจของท่านเต็มเปี่ยม นี่ตัดตอนไปนิดนึงไม่ได้เล่ารายละเอียด เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จกลับแล้ว ท่านก็ทำภาวนาต่อ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ทรงคุณวิเศษคือปฏิสัมภิทาสี่และอภิญญาหก ได้รับแต่งตั้งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีทิพจักษุ ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพาน ท่านได้เป็นผู้เดียวที่ใช้ทิพยจักษุ ติดตามเห็นทุกขั้นตอนการเสด็จดับขันธปรินิพพาน และก็ประกาศให้คณะสงฆ์ทราบเป็นระยะระยะ เราจะเห็นได้ว่าการจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์ใหญ่ ทำให้ได้ทิพจักษุ คนที่เราทั้งหลายจะได้ทำตามอย่างเช่นบัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน เพื่อบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่จะได้ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันจ้า